สวัสดีครับ วันนี้มีรถมือสองมานำเสนอนะครับ รถบ้านสวยๆเลยนะครับ เป็นนิสสันฟรอนเทียร์นะครับ ปี 2003 นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ ZDI ตัวท็อปนะครับ กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าครับ คันนี้รถบางเดิมนะครับ สีรอบคันสวย 90% นะครับ สวยเลยตำหนิแทบไม่มีเลยครับ เดี๋ยวมาดูภายนอกกันครับ รถหน้าหลังเดิมๆนะครับ ดูภายนอกกันครับ สีสวยเหลี่ยมสวยนะครับ ตำหนิแทบไม่มีเลยฮะ กระจกหน้าไม่มีแตกร้าวนะครับภาษี67นะครับมกรา หลังคาสีสวยเต็มครับ มาดูภายในนะ ครับ หมุดเดิมนะครับกระบะหมุดเดิม ดูภายในครับ ภายในแผงประตูสวยนะครับซอกประตูสวยครับ เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ ข้างในสะอาดมาก ครับ แคปกว้างครับ นิสสันรู้ๆกันอยู่ครับเรื่องแคปกว้างครับ ครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งโน้นครับ เบาะหนังโรงงานนะครับ มีรายงานบ้างนะครับ ดูเครื่องนะครับ จะสตาร์ทให้ดู โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ ดูเครื่องนะ ไม่มีไอแน่นอนน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ นิ่งๆครับ นะครับ สติ๊กเกอร์โรงงานนะครับ หน้าเดิมคันเดิมนะครับ หมุดเดิมครับ นิสสันฟรอน